ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขิงดองกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือนำขิงอ่อนนะคะ มาล้างทำความสะอาดขูดออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาซอยเป็นแว่นบางๆนะคะ แล้วก็มาคลุกเกลือแล้วก็คลุก น้ำมะนาวนะคะ มันก็จะได้สีชมพูประมาณนี้ คลุกทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาบีบน้ำทิ้งแบบนี้ค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดก็ได้หนึ่งน้ำหรือไม่ล้างก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็นำน้ำต้ม ที่ต้มด้วยน้ำส้มสายชู หนึ่งส่วนกับน้ำตาลทรายขาวหนึ่งส่วนนะคะ พักให้เย็นแล้วก็มาเท ลงบนขิงที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะ เทน้ำลงไป น้ำนี้จะต้องเย็นสนิทแล้วนะคะ เทน้ำลงไปแบบนี้ให้ท่วมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ เก็บไว้ทาน